เรื่องสั้นขวัญผวาเรื่อง ตุ๊กตากินผัว บอยเป็นหนุ่มโสด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนมหาวิทยาลัยปีสาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ เขาไม่มีแฟนเลย เพื่อนๆต่างก็มีแฟนกันไปหมดแล้ว บอยเหงามาก วันๆนั่งจ้องแต่หน้าคอมพิวเตอร์ แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปเจอกับเพจประกาศขายตุ๊กตายาง สวัสดีครับ คุณลูกค้าทั้งหลาย วันนี้เรามีน้องใหม่ ตุ๊กตายางของเราสาวสวย เหมือนคนมาก ผิวเนื้อเนียนละเอียดกระพริบตาได้ อ้าปากได้ เหมาะที่จะเป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจบนเตียงนอนของท่าน หู เหมือนคนมากเลยอะ แล้วก็สวยมากด้วย โห ถ้าได้แฟนหน้าตาแบบนี้ก็คงดีนะ มาเลยครับ อย่ารอช้าอยู่เลย รีบจับจองกันนะครับ ตุ๊กตาหน้าตาแบบนี้ limited เราผลิตมาแค่หน้าตาละหนึ่งตัวเท่านั้น รับรองว่าน้องๆหนูๆของเราจะไม่ซ้ำกันแน่นอนครับ บอยสนใจมาก เขาเป็นคนค่อนข้างมีฐานะพอสมควร จึงตัดสินใจซื้อตุ๊กตายางตัวนั้นมาในราคา สองแสน บาท เขาถูกใจเธอมากตั้งแต่แรกเห็น สวย สวยมาก สวยจริงๆ ชายหนุ่มตั้งตารออย่างใจจดจ่อ จนกระทั่งของถูกนำมาส่งในรุ่งเช้าวันต่อมา เราของมาส่งครับ อุ้มไปวางบนเตียงเลยครับ เบาๆนะ อย่าให้บุบสลาย จิมิโกะ สาวญี่ปุ่นตาสวย ถูกวางลงบนเตียง เขาชอบเธอมาก ยิ่งเห็นตัวจริงก็ยิ่งชอบ ตุ๊กตายางตัวนี้เหมือนคนทุกอย่าง เสียก็แต่พูดและขยับตัวไม่ได้เท่านั้นเอง จิมิโกะจ๊ะ ฉันชอบเธอมากเลยนะ เธอสวย สวยเหลือเกิน ชายหนุ่มทั้งกอดทั้งจูบ และคบหากับจิมิโกะเป็นแฟน ให้เธอนั่งกินข้าวด้วยกันทุกเช้าก่อนเขาไปเรียนมหาวิทยาลัย แล้วเขาก็ถ่ายรูปคู่กับเธอ อัพลงโซเชียลแทบจะทุกชั่วโมง เฮ้ย พวกเรา มาดูสิ แฟนไอ้บอยโคตรสวยเลยว่ะ ไปหามาได้ยังไงวะเนี่ย หน้าตาทึ่มๆอย่างไอ้บอยอะ หูย สวยจริงด้วยว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย สวยขนาดน้องๆนางแบบดาราแบบนี้มาชอบไอ้บอยอะ ไอ้บอย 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 แกไปจีบสาวคนนี้ตอนไหนวะ ทำไมพวกเราไม่รู้ ไม่บอกเว้ย มีความลับนะมึงอะ ให้พวกเราอะไปกินข้าวห้องแกหน่อยสิ นะ จะได้ดูว่าแฟนแกสวยจริงหรือเปล่า ใช้แอปแต่งรูปแน่ๆเลยวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เว้ย น้องเขาขี้อาย ถ้าขืนให้พวกแกไปอ่ะ น้องเขาอ่ะ คงด่าฆ่ากันพอดีอ่ะ เฮ้ย พูดแบบนี้แปลว่าอยู่ด้วยกันเหรอวะ เออ เฮ้ย เลิศว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย ถ่ายรูปลงบ่อยๆนะเว้ย แฟนแกสวยจริงๆ ขอแค่มองก็เอา จัดให้เว้ย แล้วบอยก็ถ่ายรูปของจิมิโกะลงโซเชียล ทั้งตอนจิมิโกะเผลอบางครั้งก็ใส่ชุดนุ่งน้อยห่มน้อยและเกือบเปลือยด้วยซ้ำ ทำให้เพื่อนๆฮือฮาโดยที่ไม่มีใครรู้ว่านั่นไม่ใช่มนุษย์ นับวันบอยก็ยิ่งตกหลุมรักตุ๊กตายางที่เขาซื้อมา เขาเฝ้าบอกรักเธอทุกวันทุกวัน ผมรักคุณนะจิมิโกะ ผมอยากให้คุณน่ะเป็นคนจริงๆเลย จะมีวิธีไหนที่ทำให้คุณเป็นคนหรือเปล่านะ ชายหนุ่มหมกมุ่นมาก หาวิธีทำให้ตุ๊กตายางกลายเป็นคน จนมาเจอความลับใต้เพจ บอกว่าเขาจะต้องฆ่าคน เพื่อให้ตุ๊กตายางได้ดื่มกินเลือด ถ้าเราไม่ทำ จิมิโกะก็จะไม่มีวันได้เป็นคน ฮัลโหล ไอ้สอง ที่แกบอกว่าอยากมากินข้าวห้องฉันยังอยากมาอยู่หรือเปล่าวะ อยากสิวะอยากอยากอยาก มาสิ มาได้เลย สองดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก จะได้เห็นกันเสียทีว่าแฟนของบอยสวยจริงหรือว่าใช้แอปพลิเคชันกันแน่ แต่พอเขาเข้ามาในห้องก็เดินทุบหัวจนตายคาที่ เออ ขอโทษนะเว้ยไอ้สอง บอยเอาเลือดของเพื่อนมาทาตามเนื้อตามตัวของตุ๊กตายาง เพราะเชื่อวิธีการชุบชีวิตที่มีคนเขียนเอาไว้ใต้เพจ และเขาก็จัดการหั่นศพของเพื่อนทิ้งลงชักโครกด้วยใบหน้าเฉยชา ไอ้สองมันหายไปไหนวะ แกเห็นบ้างหรือเปล่าอ่ะบอย มันอยู่กับแฟนฉันอ่ะ เฮ้ย ทำไมแกใจกว้าง ให้ไอ้สองมันอยู่กับแฟนแกวะ ไม่เห็นเป็นไร ฉันไว้ใจแฟนฉัน แกอยากจะไปอยู่ด้วยไหมล่ะ ไปสิวะ ไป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 เดี๋ยวนี้เลย โจ้ตามบอยไปที่ห้อง มาถึงเขาก็กวาดสายตามองหา ไหนวะ น้องจิมิโกะของแกไม่เห็นเลย กินน้ำกินท่าก่อนสิวะ มาเหนื่อยๆ เออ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  ทันทีที่โจ้กินน้ำเข้าไปเขาก็สลบเหมือด และแน่นอนว่าไม่นานเขาก็กลายเป็นศพ เพื่อนคนแล้วคนเล่าต้องมาสังเวยชีวิตที่ห้องนี้จนครบเก้าคน บอยจึงเฝ้ามองตุ๊กตายางด้วยความหวังว่าเมื่อไหร่เธอจะฟื้นขึ้นมา ตื่นมาสิ จิมิโกะ ฉันรอเธออยู่นะ ชายหนุ่มสวดมนต์ท่องคาถา แล้วเธอก็สามารถลืมตาและลุกขึ้นได้ เฮ้ย จิมิโกะลืมตา ยิ้มให้ฉัน แล้วก็ลุกนั่งได้ด้วย ชายหนุ่มรีบไปดูที่เพจ เมื่อครบเก้าคน ตุ๊กตายางจะตื่นขึ้น ยิ้มได้ ลุกนั่งได้ แต่จะพูดไม่ได้จนกว่าจะได้กินเนื้อสดๆรายที่สิบ จิมิโกะ ฉันสัญญาว่าจะหาคนที่สิบมาให้เธอ จิมิโกะยิ้มให้เขา ชายหนุ่มดีใจมาก มีความสุข และเริ่มออกหาเหยื่อ แต่เพื่อนสนิทของเขาก็ถูกเขาฆ่าตายไปจนหมดแล้ว จะไปหาคนที่สิบจากไหนวะ ชายหนุ่มคิดหนัก มองไปเห็นพนักงานส่งของ ความคิดร้ายจึงพุ่งเข้ามาในหัว ฮัลโหล สั่งข้าวขาหมูหน่อย ไปส่งที่ห้อง ห้าศูนย์หก อพาร์ตเมนต์ เจ เค ชายหนุ่มเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำฆาตกรรมเอาไว้ แต่จิมิโกะอึดอัด อยากจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์เต็มที เธอเห็นเขาก้มๆเงยๆทำอาหาร ก็มองบอยอย่างหิวจัด แล้วเธอก็ค่อยๆลุกเดินมาหาเขา จิมิโกะ เธอเดินได้ ฉันหิว ฉันหิว พูดได้ด้วย หิวใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้เธอกินเอง แต่ฉันอยากกินเนื้อคน ฉันอยากกินคุณ ก็กินฉัน ไม่ได้นะจิมิโกะ ไม่ได้นะ ตุ๊กตายางไม่ฟังเสียง แล้วเธอก็จับเขากินเป็นอาหาร <laughs> ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้ว ติ้งตอง แกร็บมาส่งข้าวแล้วครับ ข้าวขาหมูที่สั่งไว้ครับ ขอบคุณนะ หญิงสาวรีบจ่ายเงินค่าข้าวขาหมู จ่ายแล้วก็มานั่งกินข้าวขาหมูอย่างสบายอารมณ์ ในที่สุดเธอก็ได้กลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ฉันตอบสนองผู้ชายหื่นๆมานานแล้ว คราวนี้ฉันจะขอเลือกตุ๊กตายางผู้ชายให้มาเป็นแฟนฉันบ้าง <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสั้นเรื่องนี้ค่ะ ชอบกันไหมคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ